วันนี้อยากปรึกษาหมอจุดไหนดีครับผม
ก็หลังเรื่องหลังเร็วอะครับ
เรื่องหลังเร็วเนาะมัน
ครับหลังเร็วเป็นปัญหาใช่ครับปัญหาหลักเลยครับ
มันเป็นปัญหาใช่ไหม ในในความรู้สึกเราคือมันเร็วถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วถ้าเทียบเวลากับคนอื่นล่ะเทียบกับแฟนอะไรเงี้ยถือว่าเร็วไหม
มัน ผมก็ในเคยศึกษาว่าผู้หญิงนี่จะมีโอกาสที่เสร็จ ช้ากว่าผู้ชายนะแต่ว่าบางทีอะมันเร็วเกินอ่ะ
อ่าฮะใช่ใช่ มันเร็วเกิน
ใช่เราก็กลัวผู้หญิงก็ไปไม่ถึงเนี่ยมันก็กลัวมันจะเป็นปัญหาใช
อ่าเดี๋ยวความสุขมันไม่ได้
่
อ่าโอเคก็
ใช่สุขแต่เราก็ไม่ได้ใช่ไหม
ได้
เออมันต้องสุขสองฝ่าย
ก็ วิธีการเพิ่มเนาะเรียกว่าการเพิ่มเวลานะครับเราก็จะลดความรู้สึกตรงปลายลงนิดนึง
ครับ
นะครับเรียกว่าลดจากที่เร็วเกินอ่ะให้พอดีไม่ได้ลดจนไม่รู้สึกนะครับเนาะการลดในที่นี้เราใช้ตัวฟิลเลอร์นะครับที่ฉีดที่บริเวณหัวเข้าไปเป็นแบบฉาบเหมือนเป็นฟิล์มบางๆนะครับเป็นลดความรู้สึกที่มันไวเกินไป
ครับ อืม ครับ
นะอันนี้หลังทำเนี่ยก็จะทำให้เวลาตอนที่เราแบบมีพอสพเงี้ยมันอึดขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็หลังทำการดูแลก็ไม่ยากนะครับงดโดนน้ำหนึ่งวันแค่นั้นเองครับ